เนี้ยอันนี้จะหนักที่สุดเลยพี่ตรงนี้พี่ดูดิอยู่ดีมันหายไปเลยเนี่ยมันจะมีรอยถอด
ครับผม
ตรงนี้เลยเนี่ยเขาถอดเปลี่ยนมาเลยนะเพราะว่าพวกเนี้ยพี่ถ้าเกิดทำแล้วอะถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยช่างอู่ข้างนอกเขาทำไม่ได้มันต้องให้ศูนย์โรงงานทำแต่ศูนย์เขาไม่ทำให้อยู่แล้ว
เนี่ย
อ๋อแสดงว่าพี่เห็นอีกทีก็คือเขาประมูลมาให้แล้ว
ใช่เอกแต่เขาก็แจ้อยู่เอกคนที่ซื้อให้เนี่ยเขาบอกว่าน้องเอในคันนี้น่าจะชงมาใช่แต่เข้า
อืม อ๋อแต่เขาก็บอกว่าคันนี้มีชนมานิดหน่อยแต่เขาไม่ได้บอกว่าชนอะไรมาบ้างอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ใช่แต่ผมผมก็ดูไม่เป็นเหมือนกันแต่ว่าคันนี้ขับได้อะไรได้ก็ก็ให้ประมูลไปเลยอ่ะอ่า
ก็โอเค อ๋อโอเคเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่ามันมีตำหนิตรงไหนบ้างเดี๋ยวผมเมื่อกี้ผมไปดูมารอบหนึ่งแล้วอันดับแรกเลยนะพี่ฝากระโปรงมาเนี้ย
ครับผม ครับ
มันชนมาเขาเปลี่ยนฝากระโปรงให้ใหม่ ชนมาฝากระโปรงให้ใหม่เนี่ยมันมีรอยถอดเนี่ยมันจะมีรอยถอด
ครับผม
ตรงนี้เลยเนี่ยเขาถอดเปลี่ยนมาเลยนะ
ครับ
ไม่ได้ถอดไปทำสีนะที่ผมสันนิษฐานนะคือมันน่าจะชนมาเนี่ยแล้วมันหักงอซึ่งซึ่งมันจะเคาะไม่ได้ละเขาก็เลยเปลี่ยนอันใหม่เปลี่ยนอันใหม่ถือว่าถ้าชิ้นไหนเปลี่ยนเนี่ยถือว่าชิ้นนั้นน่ะมันมันค่อนข้างหนักหนักเลยแหละเอาง่ายๆตรงเนี้ยเนี่ย
อ๋อ เปลี่ยน ครับ
นี่ข้างๆเนี่ยเขาก็แกะมาทำขายมาหมดเลยนี่ฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายก็มีเห็นไหมพี่ก็แกะมาเนี่ยแกะทำสีเลยแหละอันนี้ข้างหน้า แล้วก็อันเนี้ยอันเนี้ยจะหนักที่สุดเลยพี่ประตูประตูเขาว่าไขมา ไขทำสี
อ๋อ
ถอดเลย ประตูเขาถอดเลยเนี่ยอันนี้ถ้าเกิดถ้าเกิด ถ้าเขาไม่เคยขายมันจะเป็นอย่างนี้พี่ใช่ไหมพี่
นี่เหมือนเดิมใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เดิมนะแต่ประตูก็ไขอยู่ดี
โอเค อ๋อ
เนี่ยอันนี้รอยไขเห็นไหม ไขเนี่ยไขคือถอดประตูถอดสองประตูเนี่ยพี่รถทั่วไปพี่มันจะมีเม็ดอย่างนี้เนี่ย
ครับ
มันจะเป็นเนี่ยเป็นจุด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 อย่างนี้เขาเรียกเม็ดอาร์คจากโรงงาน robot มันจะยิง
ครับผม ครับ
ปึ๊บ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  นะพี่มันต้องมีรอบคันแต่ตรงนี้พี่ดูดิอยู่ดีมันหายไปเลย
อ๋อ
เนี่ยไม่มีเลย
ครับผม
ยาวมาถึงนี่เพราะว่าพวกเนี้ยพี่ถ้าเกิดทำแล้วอะถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย ช่างช่างอู่ข้างนอกเขาทำไม่ได้มันต้องให้ศูนย์โรงงานทำแต่ศูนย์เขาไม่ทำให้อยู่แล้วมันก็จะออกมารูปนี้เลย มันก็จะไม่มีละเนี่ยคือรถชนค่อนข้างหนักฝั่งนู้นก็มีเดี๋ยวพามาดูฝั่งยังสวยอยู่เห็นไหมพี่ตรงนี้ยังสวยอยู่
ครับ
แต่พอมาถึงตรงเนี้ย
อ๋อใช่
เริ่มไม่ใช่ละ เนี่ยเริ่มไม่ไม่สวยแล้วเห็นไหมพี่เริ่มแบบไม่เป็นแบบช่องช่องนี้แล้วเนี่ยพี่ดูตรงนี้สนิมบานเลย คราบในไหนพี่เห็นปะ
อืม
เป็นคราบขี้ดินขี้โคลน
สรุปนะคะคันนี้เราก็ไม่ได้ซื้อพอดีเรื่องตัวรถเนี่ยพี่หน่อยอาจจะไม่แม่นในการดูแต่ให้พี่ตั้มเนี่ยเขามาดูรถและซึ่งต้องบอกเลยว่าค่อนข้างหนักพอสมควรบวกกับลูกค้าเนี่ยไม่มีความรู้เห็นราคารถถูกแล้วสภาพรถโดยรวมภายนอกมันสวยแต่ลึกๆแล้วเนี่ยรถค่อนข้างปัญหาหนักเลยอุบัติเหตุหนักมากแล้วเป็นรถเกรดไอในลานประมูลซึ่งมันเป็นเกรดชนหนักมากๆค่ะเราก็ไม่สามารถซื้อได้ก็ฝากลูกค้าด้วยนะคะหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นคนไทยก็ดีเมียนมาก็ดีการเข้าลานประมูลเนี่ยถ้าไม่ได้เข้าไปดูด้วยตัวเองอย่าเพิ่งรีบประมูลนะคะสุดท้ายเนี่ยเต็นท์ไม่ซื้อแล้วขายต่อก็ขายลำบากเพราะฉะนั้น ก่อนที่คุณจะซื้อรถหนึ่งคันคุณดูราคาก่อนเนี่ยปีสิบห้านะขายแสนกว่าบาทอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้หรือเปล่าทำไมถึงถูกขนาดนั้นคุณจะซื้อรถหนึ่งคันไปที่เต็นท์แล้วเนี่ยตรวจเยอะๆตรวจลึกๆอย่างของเราเองถ้าอุบัติเหตุแบบเนี้ยเราไม่ได้รับจริงๆก็ฝากลูกค้าด้วยนะคะเป็นห่วงลูกค้าทุกท่านเลยว่าถ้าคุณซื้อรถราคาถูกเราได้รถอุบัติเหตุไปใช้แน่นอนค่ะมันไม่มีความสุขต่อการใช้รถแน่นอนแล้วก็ใครอยากได้รถสวยบริการดีๆนะคะเรามีรถให้คุณเลือกมากมายราคาสมเหตุสมผลราคาเป็นกลางราคาเป็นยุติธรรมที่สุดมาเจอกันที่พรทิพย์ออโต้คาร์นะคะขอบคุณค่ะ